สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะฮะพระสมเด็จที่นำมาให้ชม และร่วมกันศึกษานี้ก็เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ เกศจรดซุ้ม ลักษณะของพุทธศิลป์นะฮะสังเกตดูตรงเส้นกรอบกระจกหรือเส้นประคับพิมพ์ ปรากฏว่ามีนะฮะ แล้วก็ การนั่งเราจะเห็นพระบาทซ้ายกับหน้าแข้งซ้ายนะครับก็แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จ ยุคปลาย ฐานล่างสุดนะฮะเราจะเห็นร่องรอยของการยุบตัวเป็นแนวยาวชัดเจนนะครับฐานสิงห์ก็จะเล็กนะฮะ ส่วนมาก ของยุคปลายหัวฐานจะเชิดขึ้น ทั้งสองด้านนะครับ พระพักตร์องค์นี้เป็นรูปเหมือนผลมะตูมนะฮะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะก็คือมีรอยแตกทั่วทั้งองค์ แล้วก็มีร่องรอยของรัก ที่ฝังติดอยู่ตามรอยแตก พระสมเด็จองค์นี้ แม่เหล็กดูดติด แรงนะครับ ก็แสดงว่ามีส่วนผสม ของเหล็ก เช่นเหล็กไหลหรือ แร่เหล็กที่อยู่ในดิน ที่อยู่ในมวลสารที่ผสมลงไป ในเนื้อหาของครกนี้นะครับ วันนะออกไปทางสีขาวนะครับ ภาพแบบนี้ทำให้เราเห็นมวลสาร ได้อย่างชัดเจนเมื่อเวลา ดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะครับ ด้านหลังก็มีรอยแตกทั่วทั้งแผ่นหลังนะฮะตามขอบก็มีรอยปริ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เห็นนะครับ มวลสารด้านหน้าที่เราเห็นชัดเจนก็มีอยู่เม็ดหนึ่งนะฮะเป็นลักษณะของสีเขียว ซึ่งอาจจะเป็นดินหรืออัญมณีนะครับประเดี๋ยวต้องดูใกล้ๆอีกที เรื่องของพิมพ์ทรงนะฮะจะพูดแบบกว้างๆนะครับแค่เค้าโครง ว่าลักษณะแบบนี้ก็คือพิมพ์ใหญ่นะฮะเพราะว่ามีเส้นชายจีวรหรือ ลักษณะแบบนี้เป็นพุทธศิลป์ของพระยุคปลายก็คือมีเส้นกรอบกระจก แล้วก็ฐานสิงห์จะเล็กนะฮะ แล้วก็การนั่งก็จะเห็นพระบาทซ้ายกับหน้าแข้งซ้ายชัดเจน ฐานด้านล่างสุดส่วนมากจะตัดเฉียงหัวฐานด้านขวานะครับแล้วก็มีรอยยุบตัวเป็นแนวยาว ก็ คุยในเรื่องของพิมพ์ทรงแบบกว้างๆนะฮะแต่วัตถุประสงค์ที่จะ เน้นก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มวลสารต่างๆและความเก่านะครับ มาดูด้านข้างนะฮะ พระองค์นี้ตัดขอบด้วยมือชัดเจนนะฮะสังเกต มีรอยปริรอยแยกตามขอบนะครับ ด้านในนะฮะ เราก็เห็นเนื้อพระมีการแตกทั่วทั้งองค์นะครับซึ่งเกิดจากธรรมชาติของ เนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ ฐานล่างสุดมีการยุบตัวเป็นแนวยาวชัดเจน ฐานสิงห์เล็กนะฮะ การนั่งนะฮะเห็นพระบาทซ้ายตรงนี้นะครับ พระอุระก็นูนเด่น พระเกศ ยาวเป็นจรดซุ้ม ด้านนี้นะฮะตรงขอบก็เช่นเดียวกันนะมีรอยปริรอยแยก เป็นธรรมชาติของการตัดด้วยมือนะฮะการปริการแยกนี้บางครั้งก็เกิดจากปลายมีดนะฮะไปโดนมวลสาร ที่เป็นเม็ดโตนะฮะ ก็กลิ้งไปตามแรงกดนะฮะก็เลยทำให้มีรอยสไลด์ของมวลสารลักษณะแบบนี้นะฮะ องค์นี้นะฮะพระกันมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็ พระอุระก็นูนเด่นนะฮะ เส้นชายจีวรดูตรงนี้ก็ยังไม่เห็นชัดเจนนะฮะ แต่ตะกี้ดูด้านหน้าก็เห็นชัดเจน ตรงนี้ก็เป็นเม็ดมวลสารนะฮะสีใสๆนะครับ องค์นี้มวลสารน่าจะจัดจ้านนะครับ มาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันนะครับ ตรงนี้เป็นภาพที่ถ่ายตรงด้านหลังถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูง ตรงนี้เป็นมวลสารนะฮะเป็นลักษณะของดินกำแพงนะครับ เนื้อพระก็มีรอยแตก นะฮะซึ่งเป็นธรรมชาติ มีการงอกของปูนขึ้นมาซ่อมแซมนะครับ ในพื้นผิวนะฮะก็มีจุดดำจุดแดงปรากฏให้เห็นเยอะแยะมากมาย ตรงนี้นะ น่าจะเป็นลักษณะของเหล็กที่เป็นสนิมนะครับ ภาพนี้ก็ถ่ายตรงด้านบนขององค์พระนะฮะ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ ตรงนี้เป็นเหล็กที่ไม่มีสนิมนะครับ เม็ดนี้เป็นเม็ดของดินกำแพง มีเศษลักนะฮะ เศษทานจุดดำจุดแดงปรากฏอยู่ ในเนื้อพระ รอยแตกเก่ารอยแตกใหม่ ก็เห็นชัดเจนนะครับ ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ รอยแตกนะฮะมีเส้นลักฝังติดอยู่ ลักษณะนี้จะแตกใหม่นะครับส่วนข้างๆอย่างนี้นะที่สีจางๆนี่แตกเก่านะครับ สีที่จางก็เพราะว่ามีปูนงอกขึ้นมาทับ ตรงนั้นเรายังเห็นดินกำแพงนะสองเม็ดนี้นะครับ จุดดำจุดแดง ก็ปรากฏให้เห็น เนื้อมีการเซตตัวชัดเจนนะครับ ลักษณะนี้เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของพระที่มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ รอยแตกแบบนี้นะฮะจะมีการงอกของปูนขึ้นมาซ่อมแซม มี มวลสารสีเขียวนะฮะ มีก้อนของ มวลสารใสๆตรงนี้นะครับ เนื้อก็มีการเซตตัว พื้นคูหานะฮะ เราก็ยังเห็นพวกดินกำแพงเห็นจุดดำ เห็นดินสีเหลืองนะฮะ ถึงแม้ภาพจะเบลอ เพราะไม่ได้ปรับโฟกัสแต่ก็ยังพอมองเห็นนะครับ ตรงนี้ตรงพื้นคูหานะฮะ ก้อนนี้ก็เป็นก้อนมวลสารนะครับตรงนี้ก็เป็นดินสีเขียว พวกเศษลักเศษถ่านนะปรากฏให้เห็น เนื้อนะฮะมีการเซตตัวนะเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ งดงามมาก เส้นซุ้มนะฮะดินสีเหลือง เหล็กที่ไม่เป็นสนิม ดินสีเขียวเศษลักเก่านะครับ เส้นซุ้ม มีรอยแตกเก่าแตกใหม่ขะเข้ากันไป บนบริเวณพื้นคูหานะฮะเนื้อหาขององค์พระก็ เซตตัวเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ ภาพนี้เป็นภาพตรงฐาน ด้านขวาฐานล่างสุดหัวฐานตัดเฉียงนะครับ มี ดินกำแพงนะฮะมีพวกเศษลัก มีดินกำแพงตรงนี้ด้วยนะส่วนอย่างนี้เป็นเหล็กนะครับ ถ้าเห็นบ่อยๆก็จะ ชำนาญนะฮะเพราะว่าพระที่นำมาให้ชมกัน ก็มีพระที่มีเหล็กแบบนี้ ก็ เยอะนะครับ ตรงนี้เป็นฐานสิงห์นะฮะ องค์นี้กดพิมพ์ ก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะฮะทำให้ความคมของ ฐานไม่ชัดเจนนะครับ แต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและมีมวลสาร มาชดเชยในเรื่องนี้นะครับ เป็นหัวเข่าด้านขวานะฮะตรงนี้เป็นวงแขน เม็ดนี้เป็นดินกำแพงนะครับ รูปร่างของพระบาทซ้ายอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหัวเข่าด้านซ้ายเราเห็นเส้นชายจีวรตรงนี้นะครับ ต้องดูใกล้ๆแบบนี้ ถึงจะเห็นนะครับ รอยแตกเส้นลักฝังอยู่ในรอยแตก ดินกำแพง เนื้อมีการเซ็ตตัวนะฮะเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ วงแขนหน้าท้องนะฮะความเป็นธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพปรากฏชัดเจน ตรงหน้าอกหรือพระอุระก็เช่นเดียวกันนะครับ มีทั้งมีทั้งมวลสารนะฮะดินกำแพงดินสีเขียวเหล็กนะครับ เศษลัก แล้วก็ซอกแขนก็ปรากฏว่ามีเศษลักเก่าติดอยู่นะครับ พระเกศนะฮะจรดซุ้ม ตรงนี้ก็เป็นดินกำแพงตรงนี้เป็นดินสีเขียว ดินสีเหลือง จุดดำจุดแดง พระพักตร์ลักษณะแบบนี้เป็นพระพักตร์แบบผลตูมนะครับ พระพักตร์ค่อนข้างใหญ่ๆ แล้วก็มีรอยแตกนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น ถือว่าเป็นพระที่มี ความเป็นธรรมชาติชัดเจนนะครับ เรามาดูภาพจากกล้องกำลังขยายสูงนะครับ เริ่มจากพระพักตร์นะครับ ตรงนี้เป็นพระอุระนะครับ ก็มีมวลสารปรากฏชัดเจนนะดิน สีเขียวสีแดงนะฮะจุดดำจุดแดง ตรงหน้าท้องก็มีรอยแตกก้อนนี้เป็นก้อนมวลสารนะครับ ชัดเจนนะฮะก้อนมวลสาร หัวเข่าด้านขวานะฮะตรงนี้หัวเข่าด้านซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร ตรงนี้ถือว่ากดพิมพ์ ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับ น่าจะเป็นพระองค์ที่ กดพิมพ์อันดับท้ายๆนะฮะ เพราะว่า ในแม่พิมพ์อาจจะมีเศษ มวลสารต่างๆ เศษเนื้อหาต่างๆที่กดมาแล้วตกค้างอยู่นะครับ แล้วก็คนกดพิมพ์ก็ไม่ได้ทำความสะอาด ก็เลยทำให้ แม่พิมพ์ตื้นนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอัญมณีหรือเป็นดินนะครับ ตรงตำแหน่งนี้เป็นฐานล่างสุดนะครับ เนื้อพระสีขาวแบบนี้เราจะเห็นมวลสารค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะ โดยเฉพาะพวกสีดำกับสีแดง ตรงเส้นซุ้มนะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เห็นชัดเจนนะครับ ตรงนี้เป็นดินกำแพงนะฮะ ดินสีเหลือง ดินกำแพงเหล็กที่ ไม่เป็นสนิม พื้นคูหามีรอยแตก มีเส้นลักฝังติดอยู่ ตรงนี้เป็นเหล็กที่ไม่เป็นสนิมนะครับ ดินสีฟ้า การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เนื้อจะตกผลึกเป็นก้อนเป็นก้อนนะฮะ ดินสีเขียวดินกำแพง จุดดำจุดแดง ก็ถือว่า โอเคนะครับ คราวนี้เรากลับมาดูด้านหลังนะฮะ มีมวลสารทั่วทั้งแผ่นหลัง จุดดำจุดแดงติดกำแพง ก้อนมวลสารนะฮะ รอยแตกเก่าแตกใหม่ กลุ่มของเหล็ก ยังไม่เจอทองคำนะครับ ดินสีเขียว กลุ่มของเหล็ก พระบางครกนะฮะ กว่าจะหาทองคำได้แต่ละเม็ดแทบเลือดตาแทบกระเด็น แต่ พระบางครกก็ ทองคำเยอะเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่วาระการสร้างนะฮะ ว่าขณะนั้นมีมวลสารอะไรบ้างนะครับ ประเดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ตรงตำแหน่ง นี้นะครับ การหยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์นะฮะก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ น้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ก็สามารถทำเองได้นะครับ ก็คือใช้น้ำส้ม สายชูนะครับสักหนึ่งส่วน ผสมกับน้ำสักสี่ส่วนนะครับ แค่นี้ก็ เราสามารถใช้เป็นน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ได้แล้วนะครับ หยดน้ำยาลงไปนะฮะน้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมไม่กระจายหายไป ถึงแม้ว่าพื้นด้านล่างจะมี การแตกนะฮะก็ยังเกาะเป็นเม็ดกลม นี่ก็แสดงว่าเป็นพระสมเด็จที่มีส่วนผสมหลักก็คือ ปูนเปลือกหอยนะครับ แล้วก็มีอายุเก่าถึงยุค ฟองอากาศขึ้นมาก็โอเคนะฮะ ถือว่า เป็นพระที่ผ่านการ พิสูจน์ ตอนนี้เรากลับมาดูด้านหน้าต่อนะครับ ได้ซูม เลนส์ เข้าไปใกล้อีกนิดนึง เพื่อที่จะให้เห็น มวลสารอย่างชัดเจนนะครับ เม็ดนี้นะฮะก็เป็นเม็ด สีเขียวของมวลสารนะครับก้อนนี้ก็ใช่นะครับ เราเห็นพวกแคนไซต์นะฮะอย่างนี้นะครับแคนไซต์ สีเขียวของมวลสารสีแดงของดินกำแพงนะครับ เม็ดนี้ก็ก้อนมวลสารนะฮะ สีจะแตกต่างกับเนื้อพระนะครับ เม็ดนี้ก็ใช่นะครับ พระสมเด็จองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่มีความงดงามคลาสสิกนะครับ มวลสารก็จัดจ้านนะฮะ แม่เหล็กดูดติดแรงนะฮะ มีทั้งเหล็กไหลและกลุ่มเหล็กที่อยู่ในดิน เม็ดนี้ก็เป็นก้อนมวลสารนะครับ มวลสารก็ถือว่าจัดจ้านนะฮะ ที่สำคัญที่สุดคือความเป็นธรรมชาติปรากฏให้เห็นชัดเจนมาก เนื้อหาเป็นผลึกเหมือนหินอ่อน มีทั้ง ความหนึบนุ่ม เนื้อหามีชีวิตชีวานะครับ พระสมเด็จที่ เลียนแบบนะฮะ ก็เนื้อหาค่อนข้างจะแข็งกระด้างนะครับ มองแล้ว ไม่มีชีวิตชีวานะครับ ถ้าท่านเห็นบ่อยๆนะฮะก็พอจะแยกแยะออกนะฮะ ว่าองค์ไหนน่าจะเป็นพระแท้ องค์ไหนน่าจะไม่ใช่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ